หวานเจี๊ยบ ก็อตจัดคลิปหวาน birthday วันเกิดหวานใจริชชี่ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งคู่รักหวานคนบันเทิงที่มาทีไรน้ำตาลต้องหลบกันเลยล่ะค่ะคู่นี้ เพราะหวานกว่าน้ำตาลไปอีกสำหรับคู่รักหวานของพระเอกหล่อก็อตอิทธิพัทธ์และแฟนสาวนางเอกคนสวยริชชี่อรเนตรล่าสุด หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของหวานใจ งานนี้หนุ่มก๊อตก็ไม่พลาดต้องอวยพรกันทุกปี ล่าสุดอินสตาแกรมของหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์จัดคลิปน่ารักอวยพรหวานใจริชชี่อรเน่ลงแคปชั่นระบุว่า Happy Birthday to you เรียกว่าหลังจากหนุ่มก๊อตแชร์โพสต์ออกไปท่ามกลางคนบันเทิงและเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ คอมเมนต์ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้สาวริชชี่กันล้นหลามเลยทีเดียวล่ะค่ะ เรียกว่าน่ารักสุดๆคู่นี้ ก็อตริชชี่